สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับสูตร สองตัวบนนะครับหนึ่งกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มาดู สูตรสองตัวบนนะครับ จับ หลักสิบหลักหน่วย หลักละสี่ตัวนะครับ หลักละสี่ตัว จะมาจับให้ทุกท่านได้ดูนะครับผม สูตรมีความเป็นมาอย่างนี้นะครับ นำเลขท้ายนะครับ ของทุกงวดเลยนะครับ บวกด้วยสี่นะครับเลขท้ายบวกด้วยหกนะครับผม บวกสี่บวกหกครับ งวดนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งหก ตัวอย่างนะครับหกบวกสี่ได้สิบนะครับ ศูนย์บวกสามได้สามนะครับผม สามบวกสอง เป็นห้านะครับห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดนะครับได้หนึ่งนะครับ แถวที่สองนะครับหกบวกหก ได้สองนะครับ สองบวกเจ็ดได้เก้านะครับเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับผม ผลรางวัลออกหกเก้าศูนย์นะครับผลรางวัลออกหกเก้าศูนย์ เข้าที่ศูนย์และเก้าเก้าศูนย์นะครับ ไม่ปักหลักนะครับแถวบนแถวล่างนะครับไม่ปักหลัก อยู่ที่ท่านนะครับ ชอบตัวไหนนะครับ ชอบศูนย์ก็ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับเข้าที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะครับ ตามนี้เลยนะครับเข้ามาแล้วฝากคำเตือนนะครับทางช่องไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับให้นำตัวเลขไปสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ งวดหกเก้าศูนย์ก็เหมือนกันนะครับหกเก้าศูนย์ก็ บวกสี่บวกหกเช่นเดิมนะครับ สูตรบวกด้วยสามบวกสองบวกหกนะครับ อีกแถวหนึ่งนะครับศูนย์บวกหก บวกเจ็ดบวกแปดบวกเจ็ดนะครับ ตามนี้เลยนะครับลองแคปหน้าจอไว้ ดูนะครับว่าสูตรมันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆลองคิดย้อนหลังนะครับ ลองนำไปคิดย้อนหลังหลายๆงวดดูนะครับ สูตรนี้มันใช้ได้อยู่นะครับ ก็อย่างน้อยเราก็จับจับเลขได้นะครับผม เลขมันอยู่คนละแถวนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่แถวบนอีกตัวหนึ่งอยู่แถวล่างนะครับ ถ้าอยู่แถวเดียวกันก็บางงวดก็มาอยู่แถวเดียวกันนะครับ แต่ว่าส่วนน้อยนะครับเป็นส่วนน้อยมาก เพื่อนๆลองนำไป คิดคำนวณดูนะครับ มันเข้ามายาวนานนะครับลองลอง มีเวลาลองไปคำนวณดูนะครับ ก็ <coughs> มาดูสูตร ห้าศูนย์สี่นะครับหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับผม หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ด งวดที่จะถึงนี้นะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับศูนย์สี่นะครับ เข้าตรงๆนะครับงวดก่อนก็เข้าตรงๆเก้าสาม ตัวตรงนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ศูนย์สี่นะครับห้าศูนย์สี่เข้าที่ศูนย์สี่นะครับ งวดนี้ลองดูนะครับลองนำไปใช้ดูนะครับ นำตัวเลขที่มัน อาจจะ มากตัวหลายตัวอยู่นะครับแต่ก็นำไปตัดนะครับกับสูตรอื่นๆนะครับผม เพราะว่ามันมีความแม่นยำนะครับ สูตรนี้ ลอง เอาไปตัดกับสูตรอื่นนะครับผม ว่าจะเข้าหรือไม่นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับผมจะมานำสูตรนี้นะครับไป ตัดนะครับตัดเด่นบนนะครับ ตัดเด่นบนให้ท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้คำนวณลองคำนวณให้ดูนะครับ สี่บวกสี่ได้แปดนะครับผม แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหก เป็นเก้านะครับผมได้แปดหนึ่งสามเก้านะครับ อีกตัวหนึ่งครับสี่บวกหกได้สิบนะครับได้ศูนย์ บวกที่เจ็ดได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกที่แปด ได้ห้านะครับผม เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ห้าบวกเจ็ด ได้สิบสองนะครับ อีกแถวหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าสองนะครับ เลือกมาตัวหนึ่งนะครับแปดหนึ่งสามเก้าก็เลือกตัวหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะเข้าตัวไหนนะครับ ต้อง นำสูตรอื่นมาตัดนะครับผมให้เหลือตัวเดียวนะครับ ให้อยู่ แถวละตัวนะครับผม เพื่อนๆลองนำสูตรนี้แคปหน้าจอไว้นะครับเพื่อไปตัดกับ สูตรอื่นนะครับผม ว่า จะได้ตัวไหนนะครับตัวเลขที่น้อยลงนะครับผม สูตรนี้เข้าดีนะครับลองไปคำนวณย้อนหลังดูหลายๆงวดนะครับเพื่อนๆก็ ฝากไว้นะครับหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ รอผลนะครับรอผลออกได้เลยนะครับ ว่า สูตรนี้นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับ เพราะว่าเดินดีมาหลายงวดนะครับ จับแถวละสี่ตัวนะครับ อ่าลองพิจารณานะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ